มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไปกางเต็นท์เจอเต็มๆ หนุ่มไปกางเต็นท์เจอเงาแปลกๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง โพสต์ภาพลงในกลุ่มระบุว่า เบรกดังเอี๊ยดเยี่ยวเกือบแตก ฝากเจ้าหน้าที่อุทยานละออกให้ด้วยนะคะ ซึ่งผู้โพสต์ได้ไปกางเต็นท์ที่ทุ่งแสลงหลวง แล้วได้พบกับเงาประหลาดคล้ายเปรต ทำเอาถึงกับตกใจขนลุกกันเลยทีเดียว แต่พอสังเกตดูดีๆก็พบว่าเงาดังกล่าว เป็นเสาสัญญาณแต่มีเครือเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมจนดูคล้ายกับเปรต บอกเลยว่างานนี้ถ้าใครไม่ดูให้ดีก็คงต้องมีวิ่งหนีกระเจิงกันบ้างล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ